ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 13 นะครับ 13 ตุลา 2566 นะครับ วันนี้ก็อัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ วันนี้ก็มีคันนี้นะครับ L Kubota L 4708 SP นะครับคันนี้เข้ามาใหม่นะครับหนึ่งคันนะครับ ราคา 398,000 บาทนะครับ ยางประมาณสัก 80% ทั้ง 4 เส้นนะครับ 7-80 ดอกสูงๆเลยนะครับ ผานก็จะเป็นตรงรุ่นนะครับ ผาน DH246F นะครับ สภาพประมาณสัก 80% นะครับ ท้ายเทยสีดีนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับใช้งาน 1,980 ชั่วโมงนะครับ ระบบไฮดรอลิกดีนะครับ ครับ มาชมคันต่อไปนะครับ คันต่อไปเป็นคูโบต้า L3608 SP นะครับ คันนี้ปรับสภาพเก็บสีรอบคันนะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ 299,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ คันนี้คูโบต้า L 5018 นะครับ จดทะเบียนปีคันนี้ปี 58 นะครับ คันนี้ราคาเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ 399,000 บาทนะครับ คันนี้จากราคา 400,000 420,000นะครับคันนี้อุปกรณ์หน้าหลังครับ ด้านหน้าผานหลังเป็นผานใหม่นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับเช็คให้พร้อมใช้นะครับ ทำสี limited นะครับผานเป็นผานSPK นะครับผาน5 by 24อุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีนะครับผานขุดมันเริ่มต้นที่ 9,900 นะครับ มารับเองมีส่วนลดให้อีกนะครับ คูโบต้า L5018 นะครับคันนี้ติดตั้งกุ้งกีตักนะครับ คันนี้ 445,000 บาทนะครับ สนใจรถสวยๆนะครับเครื่องเกียร์เดิม หรือใครอยากได้ปุ้งกีตักนะครับ ตัวนี้ 95,000 นะครับ แยกก็ขายนะครับ คันนี้คูโบต้า L3608 SP นะครับคันนี้รถสวยเดิมสีเดิมทั้งคันเหมือนกันนะครับคันนี้ สภาพยางก็ประมาณ 70% ทั้ง 4 เส้นนะครับ ผานก็สวยอยู่นะครับผาน5 by 22นะครับ ตรงรุ่นนะครับ บูชคัดท้ายก็ยังไม่หลวมนะครับ รถไล่นะครับคันนี้ท้ายเทยสีเดิมหมดนะครับ คันนี้ 299,000 บาทนะครับ คันนี้คูโบต้า L4708 SP นะครับคันนี้เช็คพร้อมใช้ 269,000 บาทนะครับ ยางหน้า 70% นะครับยางหลังประมาณ 60% นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ2ชิ้นนะครับ ผานหลังให้เป็นผานใหม่นะครับผานใหม่ตาเพชรนะครับ อันนี้เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับเช็คพร้อมใช้เก็บสีรอบคันนะครับ 369,000 บาท คันนี้45นะครับ45คันนี้ก่อนเก็บงานนะครับราคา 170,000 บาทนะครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบก็ ดีหมดอาจจะมีรั่วซึมบ้างมีหลวมบ้างนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนพวกลูกปืนชุดล้อหน้าบ้างนะครับถ้าตามสภาพนี้ก็ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับหน้าหลัง 170,000 บาทนะครับ ยางก็ประมาณ 60% นะครับหน้าหลัง ทาง 60% ทั้ง4เส้นนะครับ คันต่อไปเป็นคูโบต้าเหมือนกันนะครับคันนี้รถฝากขายนะครับชุดด้านหน้าใหม่นะครับ ตัวรถใบดันนะครับ รถเพื่อนฝากขายนะครับคันนี้ ราคา 210,000 บาทนะครับตัวรถกับใบดันนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับอันนี้ รถเดิมปกติเป็นรถตักนะครับท้ายดีนะครับท้ายไม่เคยใช้งานนะครับ แห้งๆยางข้างหลังนี่ดีเส้นหนึ่งนะครับสภาพ 85% อีกข้างหนึ่งสภาพ 40% นะครับ ยางหน้าก็อยู่ประมาณสัก 50% เครื่องเกียร์ดีเป็นคูโบต้า DT นะครับ เกียร์เป็น8คูณ4นะครับถอยหลังช้านะครับ คันต่อไปเป็นตัวนี้ยันมานะครับ ยันมา อุปกรณ์หน้าหลัง2ชิ้นนะครับ250,000 249,000คันนี้ รอเวลาเก็บบิ้วนิดนึงนะครับ ยังไม่ว่างทำเลยครับเครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้ เหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับไคโอติ50แรง คันนี้หรือใครต้องการเอาไปบิ้วต่อนะครับถูกเครื่องเกียร์ใช้ได้นะครับ เหลือรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ราคาก็โทรมาคุยได้นะครับคูโบต้า L3408 คันนี้ก็ ตัวนี้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ 150,000 บาทนะครับ ตัวรถไถฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดตัวนี้7710นะครับคานหน้า ZF นะครับ คานหน้า ZF ตัวรถไปดัน 380,000 นะครับตัวนี้เครื่องเกียร์ดี นะครับวันนี้ แรงๆเลยนะครับใครหาอยู่ วันนี้ก็มีลูกค้ามาจบ2ลายนะครับคันแรกจะเป็นคูโบต้า ติดจองนะครับคูโบต้า L4708 คันนี้อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับคันนี้ เดี๋ยวรอฤกษ์จัดส่งนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L4018 SP ติดตักแล้วก็ แถมริปเปอร์นะครับข้างหลังให้นะครับ พุ่งกี่มีถังถ่วงนะครับ คันนี้รถสวยเดิมนะครับกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็มีพวกอุปกรณ์ตัวตัดหญ้าโรตารี่นะครับ ชุดด้านหน้านะครับแล้วก็มีริปเปอร์นะครับ ริปเปอร์4ขานะครับตัวนี้ อ๋อตัวนี้เขาเรียกทำรุ่นนะครับ เอาไปเบิก ใช้เป็นริปเปอร์ก็ได้นะครับทำรุ่นก็แกะ คีบออกนะครับก็เป็นริปเปอร์นะครับใส่คีบก็สลับซ้ายขวานะครับ ทำรุ่นมันนะครับ โครง2เมตรนะครับตัวนี้ราคา 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาทนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามที่เบอร์ 085-087-6581 นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ